ครับผม มื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะมื้อดีเนาะตรงกับวันจันทร์เด้อวันแรกของการทำงานเด้อ วันจันทร์วันที่สองตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมขอเชิญทำบุญทำทานเด้อครับเด้อใครมีจิตศรัทธาที่จะทำบุญทำทาน นะ ก็ มาโมทนาสาธุได้นะ กฐินสามัคคีนะครับผมกฐินสามัคคี กฐินสามัคคีครับผม ทอดณวัด ทอดถวายณวัดสุวรรณารามนะครับผมสุวรรณารามนะ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม โดยมีเจ้าอาวาสจรูญศักดิ์นะครับผมเป็นประธานนะ เจ้าอาวาสจรูญศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสนะ บ้านจานอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผมกฐินองค์กฐินนะ มีสร้างพระประธานเปิดเนตรนะครับผมเปิดเนตร มีแผ่นทองนะครับผมนะ หรือใครอยู่ใกล้แถวบ้าน บ้านจานหนองแวงก็ไปได้นะครับผมไปได้นะครับผมวันที่สิบเอ็ด ถึงสิบสองพฤศจิกายนนะครับผมนะ ทำบุญร่วมกันทำบุญร่วมกันนะครับผมบ้านใกล้เรือนเคียงนะบ้านไกลบ้านใกล้ มหากฐินนะมหากฐินนะ สร้างพระประธานเปิดเนตร นะครับผม ถวายนะวัด สุวรรณธารามนะ บ้านจานอำเภอ บ้านจานอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น นะครับนะ อ่า โดย เจ้าคณะ เจ้าอาวาส วัด สุวรรณธารามนะ พระจรุนศักดิ์ดีนอกนะ เจ้าอาวาสวัดสุวรรณธาราม อ่าผมนะใครอยู่ไกลอยู่ใกล้นะอยากจะทำบุญก็ไปได้นะครับผม วันที่สิบเอ็ด ถึงสิบสองนะครับผมนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาทำบุญกันหน่อย เออทำบุญกันหน่อย อ่ะขออนุญาตตั้งกล้องหน่อยนะครับตั้งกล้องหน่อยนะครับ ตั้งกล้องหน่อยนะครับผมเออ ทำบุญทำทานนะ ใครอยากสวยก็จะได้สวย ใครอยากรวยก็จะได้รวยนะ เออ ช่วยกันทำบุญทำทาน เกิดชาติหน้าชาติไหนจะได้มีกินมีใช้นะ เออเจริญรุ่งเรือง มาเด้อลูกหลานทำบุญทำทานไป ห้าสิบบาทขอให้กลับมาห้าสิบล้านนะเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้ สาธุสาธุอนุโมทนานะ ห้าสิบบาทจะเอาสักห้าสิบล้าน ครับผม ร่วมกันทำบุญนะ กฐินสามัคคีนะครับผมกฐินสามัคคี ทอดขอนแก่น ครับผมขึ้นถังแล้ววันนี้ได้เลิกได้ใส่ครับพี่
อ๋อได้เลิกแล้ว
ได้เลิกแล้วครับผมวันนี้วันแรกของการทำงาน ครับ วัดสุวรรณธาราม ไม้นี่น่าจะไม่พอนะไม้เนี่ย ขอนแก่นขอนแก่น มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กูได้อยู่ขอนแก่นล่ะ
ทุกคืนเนี่ยหนู
ขอนแก่น
แม่หน่อย
ไม่ใช่ แวงน้อยบ้านจานบ้านจานอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นบ้านจาน ครับผม นะ ใครอยากบริจาคอะไรได้เข้าทรงเข้าสารก็ว่ากันไปแล้วแต่นะเขาจิตศรัทธานะ อาจจะเป็นปัจจงปัจจัยก็ได้ครับผมไม่ว่ากัน นะเกิดชาติหน้าชาติใดมาจะได้มีกินมีใช้ อยู่เย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะ ทำบุญทำทานครับผม ทำบุญทำทานด้วยกัน อืมครับผมนะเออ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์นะในเลิก ตั้งองค์กฐิน โอ้วันนี้อากาศก็ปลอดโปร่งนะเช้าเช้าได้ปลอดโปร่งอยู่แล้ว แต่พอตกเย็นมาเนี่ย ทุกวันเลยดูดิ รถวิ่งไปยังคาบ <laughs> ยังคาบฝนอยู่เลยยังคาบน้ำฝนอยู่เลย ครับผม ยังมีคราบน้ำฝนอยู่เลย โน่นก็ร้าน คุณธนกร คุณธนากรอาหารสด มีทุกอย่างอาหารสดอาหารแห้ง เออ อาหารสัตว์เลี้ยงก็มีครับผมนะไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือเป็นแมวเป็นนกอะไรเนี่ยนะครบชุดครบชุดอ่ะมาทีนี้ทีเดียว ครบเซตครับผมไม่ต้องไปหลายที่ ครับผม ทอดผ้าป่า นะกับร้าน น้ำกาแฟ พี่อ้อเขานะโอ้สุดยอดเลย เออใครได้กินแล้วบอกจะติดใจ ครับผม นอนอีก เออ เฮ้ยหมาอะไรเนี่ยขาเท่าช้างเลยอ่ะเฮ้ย ใช่หมาหรือเปล่าอ่ะ ทำไมมันขาเท่าช้างเลยอ่ะ เอ้ย ไอเนี้ยไอเปานี่มันใช่หมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมขามันเท่าช้างเลยเนี่ย ฮะ คุณธนากร เคยเห็นหมาขาเท่าช้างไหมเนี่ย เออเฮ้ยทำไมมันขนาดเนี้ยไม่เคยเห็นเนี่ย ขามันเท่าช้างเลยนะเนี่ยไอเนี่ย โอ้โห สี่ขาเหมือนกันเลยช้างก็มีสี่ขาไอ้นี่ก็มีสี่ขา เออขาเท่ากันเลยเนี่ยกับช้างเนี่ยดูดิเนี่ย โอ้โห โอเคครับผมตอนนี้รถก็เริ่มติดแล้วครับ พร้อมนิมิต บ้านผมเจริญแล้วรถติดถ้าเกิดรถติดนี่เขาบอกต้องเจริญถ้าเกิดรถไม่ติดนี่ยังไม่เจริญ <laughs> ถ้าเกิดรถติดนี่เจริญเออ เจริญแน่นอน
รถติดเนี่ยเจริญเยอะ
เออเจริญรถติดเนี่ยถ้าเกิดรถไม่ติดนี่ไม่เจริญ ครับผมเศรษฐกิจก็มาโบกแล้วครับผมตอนนี้ โอ้ โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมนะครับผม เฟซพิทักษ์พงษ์วงศ์มณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะครับผม ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามนะ ขอเชิญร่วม ทอดกฐินสามัคคีอีกครั้งหนึ่งนะ ทอดกฐินสามัคคี นะ เปิดเนตร ทอดณวัด สุวรรณ นารามนะ ปัญจานนะอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับผมครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับ